อ่าส่วนประเด็นเรื่องกรณี วอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ขณะนี้ ยังไม่มีช่องไหนสนใจนะครับทุกผู้ชม คือลิขสิทธิ์เนี่ยมันมีประเด็นก็คือว่า อาจจะเปิดสนามกัน สี่ มิถุนายนนี้แล้ว ไทยพบกับโปแลนด์ บ่ายสองโมง ตอนนี้เหลืออีก สี่ มิถุนาไม่ถึงสองอาทิตย์นะ เอ่อก็ปรากฏว่า ลิขสิทธิ์เนี่ยตอนนี้ ฟังจากสมาคม กีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ยังไม่มีความชัดเจนว่าช่องไหนสนใจจะซื้อลิขสิทธิ์ไปถ่ายทอด ไทยรัฐสปอร์ตเขาถามไปที่นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยคุณสมพรใช้บางอย่างบอกว่าราคาไม่แน่ชัดแต่รู้แต่ว่า
แพง
แพงมาก
มาก ๆ ก็เลยไม่มีช่องไหนสนใจค่ะ
อืม
คงจะต้องดูกันผ่าน Volleyball World
เอาแต่ก็เสียเงินก็คิดว่าได้มั้งหรือยังไง
บอกอยากจะหาทางให้คนไทยได้ดู แต่ว่างบประมาณมันหาลำบาก แล้วตอนนี้ก็ยังวุ่นวายกับวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพช่วง
อืม
ยี่สิบสอง สิงหาถึง เจ็ด กันยานี้ด้วยค่ะ
คือมันอาจจะมีประเด็นเรื่องวอลเลย์บอลเวิลด์ไหมแพ็กเกจเก้าสิบเก้าปีอ่าเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือน หรือรายเดือน อะไรเนี่ยเก้าสิบเก้าหรือสองเก้าเก้าไม่แน่ใจผมก็ไม่ได้สันทัดซะด้วย อ่ะ คือ เรื่องนี้ท่านผู้ชมถามมาตอนต้นแล้วตอนนี้ ลิขสิทธิ์กีฬาสำคัญสำคัญเนี่ยนับวันยิ่งแพง
อืมค่ะ
ขณะที่ทีวีมันเป็นขาลง
อืม
ท่านผู้ชม ช่องที่มักจะถ่ายทอดวอลเลย์บอลหลังๆเนี่ย ประกาศผลประกอบการออกมา ขาดทุนทั้งสองช่องอะ ไตรมาสหนึ่งอะ ช่องสามเราผลประกอบการยังพอมีกำไร แต่เอากำไรมาดูดูค่าลิขสิทธิ์เห็นจะไม่ไหว อ่าท่านผู้ชม อันนี้นึกภาพดูมันเป็นวงจรขาลงของทีวี ตรงกันข้ามกับกรณีกีฬาระดับโลกเนี่ยที่นับวันยิ่งแพง อย่างประเด็นของ อะไรนะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก แพงมาก อ่ากรณีไปซื้อมาเนี่ยแต่มันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะนะ อ่าต่อไป เราก็ต้องใช้ pay per view หมายถึงจะดูก็จ่ายตังค์อ่ะ
อ
เออื
ม
จะไปขอ เกิดรัฐบาลนี่พูดไปเกิดรัฐบาลเขาดูเรา ไปขอกสทช.ได้ไหม
อา เหมือนตอนนั้นน่ะ
มันก็จะมีปัญหาอีกสิ
ค่ะ
อ่าเรื่องฟุตบอลโลกยังไม่จบเลย
ค่ะ
อ้าว